ไงคะ อ่าเก่งมากนะคะ โรงเรียนอาเวของเรานะคะ เพศเมียไม่มีแผงคอใช่ไหมลูก เพศผู้จะมีแผงคอนะคะ สิงโตนี่หลับวันละกี่ชั่วโมงลูกรู้ไหม หลับวันละยี่สิบชั่วโมงต่อวันนะคะ และก็อีกสี่ชั่วโมงที่เหลือนะคะ มันจะใช้เวลาในการล่าเหยื่อแล้วก็ กินเหยื่อแล้วก็เดินนะคะ เดี๋ยวได้ไปดู สิงโตตรงหางของสิงโตมีลักษณะคล้ายๆกับอะไรลูก มีลักษณะคล้ายกับพู่กันนะคะ ขนของมันจะสั้นเกรียนนะคะ ใบหูของมันจะกลมนะคะ ถ้าเป็นสิงโตแอฟริกานะลูกจะมีสีเข้มกว่าสิงโตเอเชียของเรานะคะจะมีสีออกน้ำตาลแดงนะคะ
มันหันหน้ามาแล้วลูกมันหันหน้ามาแล้ว
ส่วนสิงโตเอเชียของเราจะออกสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ เพศเมียนอนอยู่ข้างในเห็นไหมลูก เพศไหนเป็นฝ่ายล่าเหยื่อ เพศเมียเป็นฝ่ายล่าเหยื่อนะคะ เหตุที่เพศผู้ล่าเหยื่อไม่ได้เพราะว่ามีแผงคอที่อ่าไม่สามารถ บดบัง กับป่าได้นะคะ ก็เลยทำให้เหยื่อเห็นแผงคอของมันแล้วก็เลยไม่กล้าที่จะเข้ามาใกล้นะคะ มีอุปสรรคตรงแผงคอลูก สิงโตวิ่งไม่ค่อยเร็วนะลูกนะ เวลาล่าเหยื่อมันจะต้อนเหยื่อเข้ามาหาอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ มันจะวิ่งผ่านสี่คูณร้อยเลยลูก ตัวนี้จะต้อนมาให้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็จะต้อนมาให้อีกตัวหนึ่ง กินกันเป็นฝูงนะคะ ถ้าเหยื่อเยอะ ถ้ามีจำนวนเหยื่อที่เยอะนะคะ เราจะเห็นสิงโตอยู่บริเวณนั้นเยอะมากนะคะ